ชิงแชมป์โลก2025สอวอลเล์บอลไม่รับเบี้ยเลี้ยงชวนแฟนๆโดเนตเป็นเจ้าภาพร่วมชัชุออนรับวีเน2025ทำไม่ได้ตามเป้ารอดตกชั้นบุตรบิดสัญญาวอลเล์บอลหญิงไทยจะกลับมาให้ดีกว่าเดิมวันที่21กค68ชัชูออนโมกศีและสิศิภาพรจันทวิสูต2นักวอลเล์บอลหญิงไทยเปิดใจหลังจบวอลเล์บอลหญิงเนชันลีกวีเนล2025ซึ่งไทยจบอันดับ17รอดตกชั้นบุตรบิดโดยพวกเธอได้เวลาพักก่อนกลับมาเตรียมทีมลุยซีวี ลีก2,025 CB หลีก2,025และชิงแชมป์โลก2,025สสิภาพรกล่าวว่าไปเที่ยวพักผ่อนสมองข้าพักผ่อนให้มันโล่งแล้วค่อยกลับมาสู้กันใหม่ได้ทักไปห้วันถือว่าฟื้นฟูได้ดีข้าก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่าหนูไม่ได้เจ็บถึงเราจะไม่ชนะตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้แค่แต่ดูเหมือนว่าทุกคนหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่าที่ผ่านมามีเวลาคุยกันภายในทีมเยอะด้านชัชชุออนที่ได้ทักยาวจากอาการบาดเจ็บกล่าวว่าตอนนี้ก็ได้ทักก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้เยอะส่วนตัวคิดว่าเกือบจะ100 ที่ทุกคนได้เห็นเรามีเป้าหมายแต่อาจจะทำไม่สำเร็จตามที่ตั้งไว้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเรารอดตกชั้นบุตรบิตก็ถือเป็นประสบการณ์ที่เราต้องเก็บไปปรับปรุงและพัฒนาทีมเราต่อไปหลังจากที่ได้ทักไปน่าจะพร้อมกับชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ถ้าก็ยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับพวกเราก็จะพยายามคัมแบกกลับมาให้ดีกว่าเดิม